สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Oppo Reno ห้า ห้า จี ที่เราถืออยู่ตอนนี้เลยนะครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็จะเสียงจากเจ้าตัวเครื่องแล้วก็ไมค์จากตัวเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปถ่ายกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างไป และนี่ก็คือรูปจากกล้องหลังของ Oppo Reno ห้า ห้า จี นะครับ กล้องหน้าเนี่ยเขาก็จะมีความละเอียด สามสิบสอง ล้าน Selfie Camera นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้าน Main Camera นะครับ แล้วก็จะมี Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน แล้วก็ Mono อีก สอง ล้านนะครับผม นี่ก็จะถ่ายสวยแบบนี้เลยนะ มาลองโหมดกันสั่นกันบ้างนะครับ อันนี้เราก็เปิดโหมดกันสั่นแล้ว แต่ว่ามันจะเปิด เอ ไอ ไม่ได้ เราจะต้องเลือกก่อนนะครับผมว่าจะเอาแบบไหน นี่โอเค เดี๋ยวเราลองลงบันไดหน่อยดีกว่า เฮ้ยชึบ นิ่งมากเลยนะครับเนี่ยเปิดโหมดกันสั่นแล้วเนี่ย มา โอเค อ่าตะกี้เห็นมี frame rate กระตุกนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าหลังจากที่เอาไปตัดแล้วเนี่ยมันจะยังกระตุกอยู่หรือเปล่า เอ้ย ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย คือแบบว่าดูแล้วนิ่งมาก
วิ่งถ่ายเลย
ๆ โอเค ตอนนี้ก็ลองโหมด เอ ไอ Highlight Video นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดเนี่ยมันก็จะเปิดการสั่นไม่ได้นะครับ นี่สีสันค่อนข้างสวยเลย ถ้าเกิดโหมดเนี่ยมันจะถ่ายที่มืดแล้วก็ถ่ายที่สว่างเนี่ย ปรับ Auto High Dynamic Range ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปที่สว่างกันหน่อย นี่แล้วก็กลับมาหน้าคน โอ้ก็ไม่มีแสงวูบวาบเลยนะครับ ไหนลองเดินหรือวิ่งให้ดูหน่อยสิ จะสั่นแค่ไหน <laughs> ไปวิ่งเลย นี่ อันนี้ผมก็ลองวิ่งด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็มาลองเปิดโหมดการสั่นพิเศษดูบ้างว่าจะสั่นแบบตะกี้หรือเปล่านะ ไหนลองวิ่งให้ดูหน่อย โอเค นี่ อันนี้ผมก็วิ่งตามด้วย เนี่ย การสั่นดีมากเลยนะผมก็แทบไม่สั่นเลย เดี๋ยวเรามาลองโหมด Beauty กันหน่อยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นโหมด Portrait เขาจะเรียกว่ารูปคนนะครับผม มาลองดูรูปกันหน่อยดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะ โหมดเนี่ยสามารถปรับความเบลอ bokeh แล้วก็สามารถปรับ เอ ไอ ได้นะครับผมว่าจะให้มันเนี่ย Beauty มาก Beauty น้อยขนาดไหนนะครับผมไปกล้องหน้า สามสิบสอง เมกะพิกเซลของเขาเนี่ยมาพร้อมกับ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ เราก็ยังสามารถเปิดปิด เอช ดี อาร์ ได้อัตโนมัติเลย นี่ รูปภาพที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้เราปิดโหมด Beauty หมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอคู่นะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาไฮไลท์สำหรับ Oppo Reno ห้า นะครับผมก็คือจะสามารถเลือกได้นะว่าเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมหรือว่าแบ่งครึ่งก็ได้เนี่ยแบบเนี้ยของผมกล้องหลังก็จะถ่ายที่นางแบบใช่ไหมแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยก็จะถ่ายมาที่เราก็สามารถมองเห็นทั้งสองมุมมองในเวลาเดียวกันได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างชัดทั้งคู่เลย เดี๋ยวเราลองมาใช้โหมดปกติถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่านะครับก็จะปิดเป็น เอ ไอ อัตโนมัติเนาะแล้วก็จะปิด เอช ดี อาร์ ด้วยดูว่ากล้องธรรมดาเนี่ยถ่ายมาจะเป็นแบบไหนนะครับผมมา ในส่วนของกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ยังสามารถเปิด เอช ดี อาร์ อัตโนมัติได้ ที่เขาไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยเนี่ยก็จะเป็น เอ ไอ นะครับ อันเนี้ยเวลาเขาจับอาหารสิ่งของหรือว่าสัตว์ได้เนี่ยเขาก็จะปรับโทนสีต่างๆ ไปเป็นแบบว่าสิ่งที่เขาจับได้นะครับผม แล้วก็โทนสีเนี่ยมันก็จะเข้ากันกับบรรยากาศนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาเพิ่มเข้ามาให้ใหม่เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้างนอกเนี่ยหรือว่าฉากหลังเนี่ยมันค่อนข้างชัดใช่ไหม แต่พอเราจับหน้าคนได้หรือเจอหน้าคนเนี่ยเขาก็จะมี real time bokeh ให้อัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยฉากหลังเขาก็จะเบลอแล้วก็ให้ความสวยงามเพิ่มขึ้นมามากเลยนะผมเดี๋ยวเราลองออกจากหน้าคนดูนะ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะชัดอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอหน้าคน นี่เป็นไงฉากหลังก็มีความ bokeh เล็กน้อยนะครับเราสามารถปรับได้จะให้มัน bokeh เยอะหรือ bokeh น้อยนะครับผมอันนี้ก็ ใช้ได้ดีกับ object หรือว่าบุคคลเพียงแค่คนเดียวเลยนะครับมาดูกล้องหลังเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเราเอาไปถ่ายอาหารหรือเอาไปถ่ายของกินเนี่ยสีมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเวลาที่เขาจับได้ว่าอาหารเขาก็จะขึ้นรูปมาให้เลยนะครับในส่วนของ เอ ไอ เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้หรือคิดว่าสีมันสดเกินไปเนี่ยเราก็สามารถติ๊กตรงนั้นเราก็จะเป็นสี original ได้เลยนะและนี่ก็คือขับอยู่ดีๆเอ้ารู้ตัวอีกทียางแตกซะแล้ว อะไรมันจะซวยขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะมาทดลองวิดีโอปกติเลนส์ normal นะครับผมเราก็จะเป็นเลนส์ wide พิเศษดูว่าสีสันแล้วก็ความ smooth เนี่ยมันจะต่างกันแค่ไหนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลนส์ปกตินะเพื่อนๆดูเอาไว้ก่อน
Okay.
และนี่ก็คือเลนส์ wide นะครับผมจะเห็นว่าสีมันเนี่ยค่อนข้างจะตุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ความชัดเนี่ยก็จะลดลงไปตามขนาดของเลนส์นะครับผมก็คือตัวเลนส์หลักเนี่ยมันให้ความละเอียดแล้วก็ให้สีสันที่สดใสกว่าเนาะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในสถานการณ์ที่อยากจะใช้เลนส์วายก็สามารถใช้งานได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนี่ ในส่วนของวิดีโอ slow motion เราสามารถเข้ามาปรับความละเอียดตรงการตั้งค่าได้นะครับผมเราสามารถเลือกได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับส่วนวิดีโอที่ดูอยู่นี้ก็จะเป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับก็จะไม่มีอาการกระตุกแล้วก็สีสันเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะแล้วก็ภาพจะยังดู smooth แล้วก็นิ่งอยู่นะครับผม แล้วก็โหมดกลางคืนของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจมากเลยนะครับของจริงเนี่ยคือมืดมากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันไม่มีไฟหรือไม่มีแสงเนี่ยมันก็ยังคงมี noise หรือว่าดูเป็นน้ำมันนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิดีโอกล้องหน้าของ Oppo Reno ห้า ห้า จี กันหน่อยดีกว่านะครับผมกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันเลยดีกว่าครับผมป้านี่แล้วก็สามารถเปิดโหมด เอ ไอ วิดีโออัจฉริยะก็ได้นะครับผมในรูปถ่ายก็มี เอ ไอ เหมือนกันนะ
Okay.
อาจจะได้ยินเสียงน้องๆนะครับผม <laughs> ก็เราไม่ได้ใช้เป็นไมค์นอกนะครับผมอันนี้คือที่เสียงได้ยินมาจากไมค์ตัวเครื่องเลยนะไมค์ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมลองไปฟัง footage แล้วเนี่ยให้เสียงที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไม่ก้องมากเลยนะ เป็นไงกันบ้าง
Okay.
เนี่ยรู้สึกว่ากล้องหน้ามันสวยมากเลยนะสำหรับผู้หญิงอ่ะ เหมือนตัวจริงไหม
เหมือนไหม
<laughs> เหมือนนะเหมือนอยู่นะเออเนี่ย
<laughs> เหมือนอยู่แปลว่า
เหมือนอยู่แปลว่าไม่เหมือน แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย